แล้วก็อันนี้เขาจะคนเวียดนามเลย เพราะว่าอันนี้แบบแป๊บเดียวคือจะขายหมดแบบโซเอามากๆเลยนะครับอันนี้ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่ เช่น เราต้องการจะได้อันนี้เราต้องไปซื้อแก้มเหล้าเป็นกับแกล้ม พวกนี้คือ สวัสดีครับ กลับมาพบกับบีหรุซังอีกแล้วนะครับ วันนี้บีหรุซังอยู่ที่ย่านอาคิฮาบาร่าในโตเกียวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวร้านที่ชื่อว่าดงกิโฮเตนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบีหรุซังได้รับอนุญาตเป็นพิเศษนะครับจากทางร้านนะครับให้ถ่ายทำได้ทุกซอกทุกมุมในร้านแบบไม่มีปิดบังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาคิฮาบาร่าดงกิโฮเตที่อาคิฮาบาร่าเนี่ยจะมีสินค้าเหมือนหรือแตกต่างจากเมืองไทยอย่างไรนะครับ และจะมีอะไรที่แบบน่าซื้อน่าโดน มีโปรโมชั่นพิเศษไหมมีอะไรบ้างไหม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาหน้าร้านเห็นไหมครับ มันจะดูแล้วประมาณอนิเมะอนิเมะจริงๆเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็น floor guide นะครับว่าแต่ละชั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ดงกิสาขาอาคิฮาบาร่าเนี่ยจะมีทั้งหมดชั้น 2 ถึงชั้น 5 นะครับ นี่นอกจากนี้นะครับ ชั้นบนสุดนี่เขาก็จะมีขายนี่เลยพวกเป็นของใช้เกี่ยวกับพวกอนิเมะนะครับใครเป็นโอตะหรือเป็นอนิเมะอะไรเนี้ยก็คือตรงนี้เลย แล้วก็มีนี่เลยนี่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  เรามาที่นี่เลยนะครับ ที่แรกก็คือชั้น 5 นั่นเอง เรามาประเดิมกันที่ชั้น 5 ก่อน ชั้น 5 เนี่ยเขาก็จะขายพวกเป็นเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ มุมนี้เลยก็เป็นมุมของเครื่องแต่งกาย maid นั่นเอง ซึ่งจะมีเฉพาะสาขาที่อาคิฮาบาร่าเท่านั้นนะครับ สาขาอื่นน่ะไม่มี อันนี้คือคนไทยจะเรียกว่าชุด maid แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าชุดโลลิต้านั่นเองนี่เห็นไหมจะเป็นแบบชุด maid นี้เลย ใครที่อยากจะแบบเป็น maid นะครับ คุณผู้ชายคะคุณผู้ชายขาอะไรเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยคุณนายแม่ก็สนใจนะคุณนายแม่อยากได้สักชุดหนึ่งไหม
No.
คุณนายแม่ไม่อยากเป็น maid หรอคุณนายแม่อยากเป็นเจ้านาย อยากให้เขามาเอาใจดูคุณนายแม่แบบอู้ชอบมาก
เป็นฮองเฮา
เป็นทองเฮา สมัยก่อนเนี่ยจะมีรุ่นน้องนะครับ ชื่อยีน้ำฝนนั่นแหละขากลับเนี่ยมันอยากแต่งชุด maid มากๆเลยบอกโอ้ยขากลับนี้ฉันต้องแต่งชุด maid ให้ได้มันก็เก็บตังค์ซื้อชุด maid นะครับแล้วก็ตอนกลับเมืองไทยเนี่ยแต่งมันขึ้นเครื่องบินเลย ออกจากเครื่องบินปุ๊บไปเจอหน้าแม่ แม่ถามคำแรกเลยว่า ไม่อายเหรอลูก <laughs> ยีน้ำฝนก็บอกว่าไม่อายหนูชอบค่ะ แต่พอตอนนี้ไม่มีลูกแล้วนะไปถามว่าให้แต่งอย่างนี้อีกไหมโอ้ไม่เอาครับพี่เบียร์หนูอาย อันนี้เลยใครอยากคอสเป็นเยบ้านะครับ นี่เยบ้าเห็นป่ะ เยบะนี่ก็แต่งเป็นกิโมโนเยบะอย่างนี้เห็นไหมก็จะมีนี่ อันนี้ชุดประมาณ20,000 เยน
ได้เศษ1/4
ของคุณแม่นี่คือเขาเรียกว่าผ้าพันคอหรือเปล่าเนี่ยไม่ควรจะเป็นกระโปรงไหมนั่นน่ะ พันคอแล้วพอดีเลยพันเอวไม่ได้ นี่ไงอันนี้คือเป็นชุดเยบะนะครับนี่อันนี้แบบจัดเต็มทั้งเซตเลยเห็นป่ะมันจะมีแบบเป็นกิโมโนอย่างนี้ด้วยเห็นไหม เราก็มาถึงชั้น2แล้วนะครับชั้น2เนี่ยเขาจะมีขายพวกขอดูกันนะจะมีพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับขนมนี่แหละที่เป็นที่ต้องการของทุกคนนะครับแล้วก็ เครื่องสำอางเครื่องสำอางต่างๆและของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซุ้มนี้จะเป็นซุ้มที่แบบว่า best seller นะครับ นี่อันนี้เลยก็จะเป็น อันดับหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอันนี้คือเป็น hair mask นะครับเราก็สามารถเอาเนี่ยชโลมบนหัวได้บนผมได้ นี่ซึบากิอันนี้ก็คือเป็นที่นิยมเหมือนกันนี่เห็นไหมได้รับรางวัลด้วยคอสเม 2019 import จากเกาหลีก็มีนะครับด้านล่างนี้นี่ด้านล่างๆนี้เขาบอกเป็น import จากเกาหลีนะครับเห็นไหมภาษาเกาหลีเลยใครที่แบบอยากได้ของเกาหลีไม่ต้องไปถึงเกาหลีแล้วมาถึงญี่ปุ่นก็มีของเกาหลีให้ใช้นี่เลยดีมากเลยนี่เรามาดู product แปลกๆกันอันนี้คือเขาบอกเป็น product ที่แบบว่าทำความสะอาดฟันเห็นไหมเราเอาไอ้ขาวๆเนี่ยไปถูฟันปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ฟันขาวขึ้นมาได้ นี่อันนี้เลยน่าจะแบบเป็นที่นิยมบน TikTok เห็นไหมเขาบน TikTok ด้วยอันนี้เขาก็บอกเป็น best seller อีกหนึ่งอันนะครับนี่เป็น Dove นะครับที่เป็น สครับสำหรับสครับผิวนะครับอันนี้จะเป็นกลิ่นมะพร้าวนี่เขาบอกอันเนี้ยเป็นที่ ยอดนิยมของคนเวียดนามเลยเพราะว่าอันเนี้ยแบบแป๊บเดียวคือจะขายหมดแบบโซเอามากๆเลยนะครับอันนี้นี่เห็นไหม นี่อันนี้เลยก็เป็น สบู่ถูก้นนั่นเองเขาจะมาพร้อมสบู่แล้วก็ถุงมือให้นะครับอันนี้ถูแล้วจะทำให้ก้นนิ่มนั่นเอง
ใครสนใจ
นี่อันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า lift up นะครับเราต้องการจะรักษา shape ที่คางแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปปุ๊บมันก็ทำให้คางเราเนี่ยมี shape เป็นแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือสมมุติใครโกนจักแร้แล้วจักแร้ดำก็สามารถใช้ครีมอันนี้นะครับพอกไปปุ๊บแล้วก็ลอกมาปุ๊บ จักแร้คุณก็จะขาวสะอาดสดใส ในราคาเท่านี้
ドン・キホーテ秋葉原。
นี่มีอันนี้ขายด้วยคุณแม่ชอบมากเลยคืออันนี้เป็นแชมพูน้ำมันม้านะครับนี่เวลาไปฮอกไกโดเนี่ยมันจะมีชื่อเสียงมากสำหรับฮอกไกโดนะครับ เราก็จะซื้อแบบ โอ้ถูกมากเลยอะอุ้ย600กว่าถูกมากถูกมาก นี่อันนี้เป็นแชมพูก็อันนี้เป็น conditioner นะครับน้ำมันม้า
ยาสระผม
ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็น cosmetic ที่แบบว่าผลิตในญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับนี่ให้ดูแบบกว้างๆเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี่อย่างเช่นอันนี้เนี่ยอันนี้คือบิวซังก็ใช้นะครับนี่เป็นรูปหน้าคนปูๆอย่างเงี้ยเนี้ยดีมากเลยเคยใช้เป็นแบบมาสก์นะครับ นี่อันนี้จะเป็นแบบชาเขียวสำหรับสครับหน้านะครับเอาไป นี่อันนี้เลยก็จะเป็นครีมล้างหน้านะครับคนไทยจะชอบมากเลยครีมแบบนี้นะครับ แล้วดงกิเนี่ยก็ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ มีแบรนด์ว่านี่เลยนี่ Cosparade นะครับ ถ้าเกิดสมมติเจอแบรนด์ Cosparade เนี่ยก็คือจะเป็น home brand ของดงกิโฮเตนั่นเอง นี่ cleanser นะครับนี่เป็นนี้ อ๋อ นี่ก็คือครีมที่นวดหน้าไปด้วยล้างหน้าไปด้วยนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น home brand นะครับ Cosparade นะครับนี่เขาก็จะทำคล้ายๆกับเครื่องสำอางยี่ห้อดังๆนะครับนี่เห็นไหม
ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原。
ไล่สีสวย
อ๋อนี่แบบเป็นแบบอายแชโดว์ใช่ไหม
ใช่อายแชโดว์ไล่สีสวย
อายแชโดว์แบบไล่สีสวยแล้วมีสีมีสีวับวับแวมด้วย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาทาเล็บเห็นไหมน้ำยาทาเล็บก็มีหลากสีสันแบบสีฉูดฉาดนี้เลย
ใช่
ใครแต่งคอสเพย์นะอยากได้สีฉูดฉาด ตรงนี้มีให้เลือกได้ นี่อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็น แบรนด์ที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับนี่มันจะเป็นนี่เลย เป็นแผ่นที่แบบเราปวดเมื่อยตรงไหนเราก็เอาไปปะตรงนั้นได้เห็นปะที่ลอก เขาเรียกอะไรลอกผิวหนังแห้งออกไปเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเขาเอามาทาส้นเท้าทำให้แบบเท้าเนี่ยเห็นไหมดูแบบเป็น baby foot เลยไม่ใช่ baby feet baby ไม่ baby face เป็น baby foot นี่นอกจากนี้เราก็จะมีร้านขายยานะครับ ซึ่งร้านขายยาเนี่ยก็จะขายยาแบบ หลาย ๆ แบบ นี่อันนี้แนะนำนี้แนะนำเลยนี่ เป็นแบบคล้ายๆสกอตเทปใสนะครับ สมมติว่าเรามีแผลอะไรแบบนี้เห็นไหมเรามีแผลแบบเนี้ยเราก็เอาเนี้ยทาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเป็นสกอตเทปไม่ใช่สกอตเทปที่พลาสเตอร์ไปแปะ ทำให้ไม่เจ็บ ยาทาสำหรับเมื่อยตรงไหนก็ไปทาตรงนั้นนะครับเป็นแผ่นแปะรองใต้เท้านะครับสำหรับดูดซับสิ่งที่ สารตกค้างหรือสารพิษออกไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแปะใต้เท้าแล้วเนี่ยไอ้แผ่นเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสีดำก็คือว่าจะดูดสารพิษออกไป มีอีกมุมหนึ่งน่าสนใจนะครับนี่สำหรับสาขาอาคิฮาบาร่านะครับคือสาขานี้เด่นเรื่องแอนิเมะใช่ไหมครับเขาก็เลยมีตัวละครแอนิเมะเป็น character ต่างๆ เป็นเครื่องใช้ต่างๆเกี่ยวกับแอนิเมะนะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าเราจะไม่ได้ซื้อตามแบบนี้ เราจะซื้อโดยลอตเตอรี่ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่ เช่น เราต้องการจะได้อันนี้เราต้องไปซื้อตั๋วเนี่ยในราคา 850 เยนนะครับ 850 เยนเนี่ยเราก็จะได้สติกเกอร์มา 1 อัน ซึ่งในนั้นนะมันก็จะมีบอกว่าเราได้เป็นรางวัล A B C D E หรืออะไรอย่างนี้ อย่างเช่นสมมติถ้าเกิดเราได้เป็นรางวัล F นะครับ เราก็จะได้มาอันเนี้ยเป็น F เราก็ได้ของรางวัล F เป็นต้นไป แต่ก็บอกว่ามันจะมีคนญี่ปุ่นบางคนนะครับที่แบบเขาอยากจะได้แบบทั้งหมดนี้เลยอ่ะ คือฉันตัดสินใจไม่ได้ฉันกลัวจะไม่ได้นู่นนี่ฉันต้องการทั้งหมดเลย ฉันก็เลยซื้อไปทั้งหมดเลย อย่างเช่นอันนี้มี 2 ใบ อันนี้มี 1 ใบ 1 ใบ 1 ใบ อันนี้ 12 ใบ 12 ใบเนี่ยก็ซื้อเนี่ยคือซื้อทั้งแผงเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ500,000กว่าเยนมั้ง เพื่อที่ต้องการจะได้สะสมทั้งหมดนี้เลย แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อของฝากจากญี่ปุ่นแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ ก็มาแวะได้ที่ ซุ้มของ souvenir ญี่ปุ่นนี่จะมีหลายๆแบบเลยนี่ อย่างเช่นเป็น magnet อันนี้คือเป็นยางลบนี่ยางลบเป็นพวกอาหารนี่ก็น่าสะสมเหมือนกันนี่ มีทั้ง magnet และพวงกุญแจ แล้วก็เป็นถุงนี่ถุงราคาก็ไม่แพงเลยนี่เห็นไหมแบบเหมาะเป็นแบบของฝากได้เลยเนี่ยราคา200กว่าเยนเองนี่อันนี้เป็นตุ๊กตาส่ายหน้าเห็นไหมนี่ ตุ๊กตาแบบแต่งตัวกิโมโนญี่ปุ่นนี่อันนี้เสื้อหงอคงนะครับเสื้อดราก้อนบอลใช่ไหมเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาดารุมะนี่อันนี้ก็จะเป็นแมวกวักใช่ไหมน่ารักดีเห็นไหมเขาบอกว่าจะมีแมวกวักสองข้างถ้าเกิดกวักข้างซ้ายเนี่ยก็คือจะเรียกเงินถ้าเกิดกวักข้างขวาก็จะเรียกความสุขนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราอยากได้2กวักเนี่ยเราก็สามารถซื้อเป็นแบบเซตอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม มีทั้ง กวักซ้ายและกวักขวาได้ทั้งเงินทองและความสุขเลยนี่
ไฟแช็ก
อันนี้ทำเป็นแบบผ้าเอาผ้ากิโมโนมาทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆเนี่ย อย่างอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใส่เงินมั้งเนี่ยเห็นไหมใส่แบงก์ก็ได้นี่ เหลืออันนี้แบบที่ใส่ไม้จิ้มฟันเนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้ถุงเท้าแบบญี่ปุ่นเห็นป่ะมันจะแบบโผล่นิ้วโป้งไว้แล้วก็ใส่นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยเนี่ยเห็นไหมเป็นถุงเท้าญี่ปุ่นแบบนี้สำหรับใส่กับกิโมโน อันนี้ก็คือเป็นตัวอนิเมะนะครับที่ใครเป็นแฟนคลับตัวไหนเนี่ยก็จะเอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะ บนตัวอนิเมะนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเชียร์แฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาสู่โซนขนมเลยนี่อันเนี้ยมันจะเป็นแบรนด์ของทางดงกิเขาผลิตเองนะครับถ้าเกิดสมมติใครเห็นเป็นสัญลักษณ์อันนี้นะนี่เป็นตัวภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้อาวาโดะนะครับมีตัวโทะแล้วก็มีเต้นๆอาวาโดะนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของที่ทางดงกิโฮเตเขาผลิตเองนี่ก็จะมีเป็นเยลลี่3รสนะครับแล้วก็มีอันนี้คือเป็นเซมเบ้ก็มีแล้วก็เป็น potato chips ก็มีแล้วก็มีขนมเนี่ยไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่ารู้จักกันเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบกุ้งนะครับนี่ซากุระเอบิอันนี้คือใช้กุ้งแบบเป็นกุ้งฝอยอ่ะเป็นกุ้งส่วนนี้ขนมเกาหลีก็มีนะครับไม่ใช่มีเฉพาะขนมญี่ปุ่นนะ นี่เดี๋ยวมาในซุ้มนี้นะครับบางทีเขาจะมีแบบลดราคาด้วยเห็นไหมอย่างเงี้ย108 เยนเท่านั้น
ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋。
เนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่บิวซังชอบมากเลยคารุโมโจอันนี้คือบิวซังเรียกว่าขนมคุณยายเผ็ดเพราะอะไรเพราะนี่เห็นไหมคุณยายเผ็ดแต่เนี่ยคิดว่าในเมืองไทยน่าจะมีนะครับ นี่เรามาดูมาม่าญี่ปุ่นกันนี่อันนี้คืออุดมไปด้วยมาม่านะครับมีทั้งมาม่าญี่ปุ่นแล้วก็มาม่าเกาหลี แล้วที่มีชื่อเสียงอีกอันนึงเลยก็คืออันนี้เลยเป็น อิจิรันราเมนนั่นเองนี่คือเป็นอิจิรันราเมนเป็นมาม่าของอิจิรันราเมนนี่เห็นไหม อันนี้ซองหนึ่งอะราคา371 เยนเจอนี้ด้วยนี่ทุกคนขนมผิงเมืองไทยนี่แบบนี้แบบขนมผิงเมืองไทยคนญี่ปุ่นชอบกินเหรอนี่ไม่น่าเชื่อเลย
ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原ドン・キホーテ。
นอกจากของกินแล้วนี้มีเครื่องดื่มด้วยนะครับนี่เครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำผลไม้โอ้ยนี่น้ำผลไม้จากไทยเลยยี่ห้อชบา นี่แล้วก็มาถึง มุมที่แบบขายขนมญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆขนมไทยแบบเสียบไม้ขายเป็นกระป๋องกระป๋องอ่ะถ้าเมืองไทยก็จะเรียกว่าขนมโหลป่ะแต่ว่าโหลเนี่ยคือเป็นโหลพลาสติกไงนี่ก็จะมีปลาหมึกเสียบไม้มีเซมอันนี้คืออาราเล่นี่ขนมอาราเล่ นี่อันนี้เขาบอกเป็นแบบว่าอร่อยมากเลยเขาแบบแนะนำมากเลยนะก็นี่เป็นแบรนด์ของดงกินะครับก็จะมีเป็นเนื้อไก่แห้งเนี่ยเห็นเป็นเนื้อไก่แห้งๆแล้วก็เนื้อหมูแห้งแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวัวแห้งนะครับ
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยนี่คือแบบแห้งๆแบบสำหรับกินแกล้มเหล้าอ่ะเป็นกับแกล้มพวกนี่อันนี้ก็จะเป็นโซนกับแกล้มเหล้านะครับสมมติใครกินเหล้ากินเบียร์อะไรเนี่ยพวกเนี้ยก็จะแบบเป็นแบบที่นิยมกันมากเลยอู้อันนี้ก็เป็นแบบว่าเห็ดหอมแบบว่า
กินได้เลย
เห็ดหอมแห้งอ่ะกินได้เลยนี่
ง่ายดี
ขนมของฝากนี่ซื้อแบบอย่างนี้ก็ได้นี่เห็นไหมมีเยอะแยะเลยนี่จะเป็นอันนี้ก็ โอซุซุเมะเลยอันนี้คือแบบเป็นบ๊วยที่แบบเป็นอะไรนะเป็นเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อร่อยชอบกิน
โอ้แม่กินเป็นทุกอย่าง
นี่อันนี้เขาใช้ชื่อว่า Danger Spicy Hazard พวกที่ชอบกินเผ็ดจัดๆต้องมาที่มุมนี้ให้ได้นี่ทุกอย่างแบบว่าเผ็ดหมดเลยนี่เลยอันนี้จะมีเป็นป๊อกกี้ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นคิทแคทซึ่งคิทแคทที่ดงกี้เนี่ยจะแบบมีเยอะหลายรสชาติมากๆเลยเราสามารถอันนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น3นะครับชั้น3นี่ก็จะขายพวกของแบบของเล่นของซาริโอแล้วก็มีพวกกระเป๋ามีรองเท้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมของซาริโอนะครับก็จะมี character ของซาริโอมากมายมี นี่เลยอุ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยอะของซาริโอเนี่ย แล้วก็มีพวกเป็นโปเกมอนก็มีนะครับนี่เป็นตุ๊กตาของโปเกมอนพวกกุญแจของโปเกมอนก็มีเหมือนกัน คุณนายแม่รู้สึกว่าตื่นเต้นกับของซาริโอมากมายอันนี้นี่อันนี้ก็แบบเป็นถุงเท้าของผลิตโดยดงกี้นะครับเขาก็จะมีแบบเป็นผ้าแบบพิเศษเนี่ยที่ทำให้เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้เท้ามันแห้งไม่อับชื้นซึ่งเป็น สาเหตุทำให้เกิดกลิ่น
ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原。
อันนี้จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้านะครับอย่างเช่นมีเสื้อนี่มีเสื้อยืดแชมเปี้ยนด้วยเห็นไหมยี่ห้อแชมเปี้ยนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่เป็นตัวอย่างนี่เป็นแชมเปี้ยนประมาณอย่างนี้เลยนี่ ราคาที่นี่ก็จะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ นี่หมวกก็มี นี่กางเกงขาสั้นแบบว่าแบรนด์แบบ นอกจากนี้ก็จะมีพวก รองเท้าอย่างนี้ก็มีรองเท้าหนังก็มี อุ้ยดูดิรองเท้าราคาแบบอุ้ยไม่แพงเลยปกติอย่างเงี้ยจะซื้อเป็นหมื่นอะแต่พอดูที่นี่อุ้ย 2,000 3,000 เองไม่แพงเลยถูกมากนี่เห็นไหม
เขาไม่สนใจ
ทรงอย่างนี้แบบว่าใส่แบบ
เรียนสนใจ
อุ้ยแล้วเบาด้วยอะ คือ
ไม่กินเหล้า
นี่โซนนี้นะครับเกิดใครมาแล้วช้อปปิ้งเยอะเกินไปใส่ของกลับไม่พอเราสามารถช่วยคุณได้ สายรัดกระเป๋านี่ก็มีแบบหลายๆที่ให้เลือกอย่างนี้เห็นไหมน่ารักอะเป็นแบบอันนี้ของปารีสเห็นไหมเป็นแบบ subway ของปารีส หรือก็มี subway ของโตเกียวด้วยจะแบบเลิศมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของดงกี้เขาผลิตเอง คือเขาผลิตแบบทุกอย่างจริงๆเลยเนาะเขาขายด้วยแล้วเขาผลิตด้วยเนาะ
โอ้ชึบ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 
คุณนายแม่มาเจอ อันนี้ปุ๊บ คุณนายแม่จะต้องแบบชอบมากๆนี่อันนี้เขาบอกเป็นดีไซน์ใหม่อ่ะดีไซน์ใหม่
เออสีนี้ นี่ นี่ไงซิปดูก็รู้เลย
แล้วก็เนี่ยลดราคาจาก 4,500 เหลือ 3,000 เท่านั้น อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันเนาะ ดีไซน์แบบทรงตรง
เนี่ย
นี่อันนี้จะเป็นโซนของเล่นนะครับเป็นเกมบอร์ดนะครับเป็นเกมกระดานต่างๆอย่างเช่นเกมเศรษฐีเกมอะไรเงี้ยใครชอบเล่นบอร์ดเกมเนี่ยคือตรงนี้มีให้ซื้อมากมาย
เนี่ยเบียร์เราซื้อไปแล้วอ่ะ
เนี่ยของเล่นแบบสนุกสนุกตลกตลกก็มีอย่างเช่นนี้เห็นไหมเอาเครื่องในวัวมาชำแหละว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนอย่างเงี้ย หรือเครื่องในไก่อ่ะเครื่องในไก่ชำแหละอย่างเงี้ย
เนี่ยลูก
นี่อันนี้ก็มีเป็นแบบศาลเจ้าอนิเมะให้บูชาอนิเมะกันด้วย
พวงแจ
นี่อันนี้คือใครที่ชอบอนิเมะนะนี่ตรงนี้เลย
เออ
นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกขายเสื้อยืดที่มีตัวอักษรมีคำแปลกๆนะครับแบบคำประหลาดๆอะไรเงี้ย
น่าซื้อ
นี่อันนี้ก็คือยาเลบะเดคิรุ เคโดยาลานายก็คือว่าถ้าจะทำก็ทำได้แต่กูไม่ทำ คือบางคนอยากได้เสื้อยืดที่มีแบบลายญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาซื้อที่นี่ได้แต่กรุณาดูความหมายสักนิดนึงบางทีอาจจะเขียนว่าเอ้ยฉันคือไอ้บ้าแล้วก็เดินไปแล้วโอ้ยแบบพรามากเลยว่าฉันใส่เสื้อยืดญี่ปุ่นปรากฏว่าคือเขียนว่าฉันคือไอ้บ้าอันนี้คือต้องระวังดีๆโซนนี้ทั้งโซนเลยเป็นคำประเภทนั้นอุ้ยอันนี้มีหมวกน่าสนใจด้วย
เออเฮ้ยดีเว้ยอะไรอ่ะอะไร
นี่อันนี้คือ Happy Bag นะครับที่ดงกิโฮเตเนี่ยเขาก็จะขาย Happy Bag ด้วยอย่างเช่นอันนี้คือ1ถุงเนี่ย 3,000 เยนเนี่ยก็จะมีกระติกเทอร์โมสให้2อันเลยนี่เฮ้ยทีฟาแบบ 3,000 เยนนะทุกคนคือแบบมีกระทะ2อันแล้วมีกรรไกร1อันนี่ 3,000 เยนเท่านั้นจะหาถูกอะไรได้ขนาดนี้อีกเนี่ย ดู AirPods เนี่ยเห็นไหม AirPods เนี่ย 35,000 มีเคสกับมี AirPods ให้เนี่ยโคตร อันนี้คุณนายแม่สนใจนี้เลยเครื่องใส่น้ำแข็งใสโอ้เป็นรีโมทแบบโอเค Google ได้ด้วยอ่ะ
キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ秋葉原、ドン・キホーテ
อุ้ย
秋葉
กระดานแบบเขียนแล้วแบบลบได้เนี่ย500 เยนอันนี้ถูกมากๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบตลกตลกอีกแล้วว่าคือเราร้องเพลงเราก็ต้องแบบต้องการออกเสียงดังๆใช่ไหมแต่ออกเสียงดังๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปรบกวนห้องข้างๆเขาก็เลยผลิตอันนี้มาให้ครอบปากครอบไมค์ให้เราร้องอยู่ในไอ้ที่ครอบปากเนี่ยทำให้เสียงไม่ไปรบกวนห้องข้างๆ อันนี้คือเพื่อ นี่อันนี้จะมีเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยอุ้ยนี่อันนี้ที่บ้านบิวซังมีเป็นเตียงเป่าลม
หาหมอนวดมานวด
อุ้ยคุณนายแม่เรามาเจอศิวลึงด้วยล่ะ
เออเนี่ยเพื่อนเบียร์มานั่งเบียร์
เนี่ยศิวลึง
แหม
แต่มันคือที่เปิด
มันก็สม ผู้ชายนะ
มันคือที่เปิดขวด
มันทำไมอ้วนขนาดนี้
อันนี้เล็กมากอ่ะ
ทำไมของเราไม่ได้
นี่หมวกราคาก็ไม่แพงเลยนี่ยี่ห้อทอมมี่หมวกแบบ 3,000 เนี่ย นี่ในร้านนี้นะครับของแบรนด์เนมก็มีขายเหมือนกันนะครับอย่างนี้เขาบอกเป็น outlet เนี่ยแต่ว่าต้องลดราคาแบบเป็นพิเศษเลยเนี่ยก็จะมีหลายๆแบรนด์เลยเนี่ยอย่างเช่น Fila ก็มีหรือว่า MK ก็มีโค้ชก็มีนะครับนี่ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ราคาเนี่ยเขาก็แบบลดมาแบบโอ้ยมโหฬาร ก็ไม่มโหฬารหรอกแต่ลดเยอะอ่ะ นี่อย่างอันนี้เป็นแบรนด์ MCM ก็มีนะครับนี่ แล้วถามเขาแล้วว่าทำไมที่ดงกิเนี่ยถึงขายของแบรนด์เนมได้ในราคาที่ถูกกว่าตามร้านนะครับเขาก็บอกว่าทางดงกิเนี่ยคือเขามีการทำสัญญาไว้กับพวก outlet นะครับว่าถ้าเกิดสมมติคุณมีขายที่ outlet ในเซ็นเขามาขายที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเดินทางออกไปนอกเมืองนะครับซึ่งจะเสียค่ารถอะไรเงี้ยมันแพงเราก็สามารถซื้อได้ที่ดงกิที่เดียวเลย นี่ดูสิอันนี้ที่ใส่บัตรนะจาก 5,900 เนี่ยลดเหลือ 2,900 นี่คือแบบลดลงไปอีกอันนี้ก็ลดลงไปเหลือ
นี่อ่ะที่น้องมี สีนี้
3,900 ถูกมาก ข้างในแบบมันเป็น chain เป็น wallet แบบ on chain นะฮะ 6,000 เยนเท่านั้นเองหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยโค้ชแบบนี้เนี่ย นี่อันนี้ Calvin Klein Calvin Klein ราคาเท่านี้เอง นี่ทอมมี่ทอมมี่แบบว่าจาก5,000 ลดเหลือ 3,990 แล้วลดเหลือ 2,000 ลดแล้วลดอีกอ่ะแบบโคตรถูกมากอ่ะ นี่อันนี้คือเป็นกระเป๋าเป้แบบกันน้ำได้นะครับนี่ลดราคาจาก 15,000 เหลือ 500 เขาบอกว่าที่มันถูกได้ขนาดนี้เพราะว่าอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับแต่อันนี้ก็จะมีตำหนินะครับอย่างเช่นสายเนี่ยมัน ลอกอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติใครรับได้ก็คุณก็ซื้อในราคา500 เยนแต่ถ้าเกิดสมมติคุณรับไม่ได้คุณก็ซื้อของมือใหม่ในราคา 15,000 เยนแต่อันนี้เป็นชิ้นสุดท้าย นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกนาฬิกาแบรนด์เนมเหมือนกันนะครับนี่นาฬิกาแบรนด์เนมก็มีหลายแบรนด์เลยมีไซโก้ก็มีนะครับหรือว่าเป็นD&D นี่อันนี้คือ D&D แล้วก็มี Armani ด้วย Valentino ก็มีนี่ Valentino นะครับ Daniel Muller ก็มีหลายแบรนด์มากๆเลยซื้อที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีกล่องใส่ให้แบบเหมือนของจริงไม่มันเป็นของจริงอยู่แล้วเหมือนที่ออกจากร้านจริงๆเลยแต่เพียงว่าเราจะไม่มี ถุงกระดาษให้เท่านั้นเองแค่ถุงกระดาษอย่างเดียวที่ไม่มีนอกนั้นมีหมดเลยนะครับ นี่อันนี้จะมี contact lens นะครับเป็นซุ้มของ contact lens ใครที่แบบว่าอยากนี่คอสเพย์อยากตาแดงๆเนี่ยเห็นไหมตาแดงๆ ตาแดงตาเหลืองตาม่วงตาฟ้าตาเขียวเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนี่เห็นไหมพอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ชั้น 5 นะครับ เราก็จะมีอันนี้เลยเป็นคอสเพลย์นะครับ ก็จะมีเป็นชุดต่างๆ ชุดนักเรียนชุด maid ชุดนักบาสชุดอะไรต่างๆ แล้วแต่เราเลยนะ นี่ เป็นชุดกี่เพ้าก็มี อยากแต่งเป็นแบบประมาณเกิร์ลกรุ๊ปก็มีนะครับตรงนี้นี่ หรือเป็นชุดคุณหมอเป็นอะไรเงี้ยโอ้ยเรามีสารพัดเลยอะ แล้วแต่จะมี นี่อันนี้ก็จะเป็นคอนแทคเลนส์สีเหมือนกันที่ให้เราใส่ เนี่ยเป็นวิกก็มีนะครับ สมมุติใครอยากจะได้เป็นวิกผมอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะมีเป็นสีสีด้วย
อ๋อ นี่เขาที่ม้วนผม
เนี่ยเขาเป็นสไตล์เลยเห็นป่ะวิกเราต้องการจะได้ผมทรงนี้เราก็ซื้อวิกอันนี้ไปเลยวิกนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่า
นี่แท่ง
3,990อุ้ยนี่ไม่แพงเลยวิกนี่ถูกมากแม่
เท่าไหร่
เนี่ยเกิดแม่อยากได้วันไหนแม่อยากได้ผมสีอย่างนี้แม่ก็ซื้ออันนี้ไปเลยเนี่ยแล้วแม่ก็ใส่เลย
เออ เออเท่าไหร่อ่ะ
เกิดใครอยากจะแบบเสริมอึมนะครับ
ใหญ่กว่าหัวเบียร์
อยากเสริมอึมไม่ต้องไปโรงพยาบาล ให้คุณมาดงกิโฮเตคุณก็ได้อึมตามต้องการ
นี่ขนาดยักษ์
นี่วิกผู้ชายก็มีนะเป็นแบบนี้
ไง
เนี่ยเราต้องการจะคอสเพย์เป็นตัวอะไรแล้วสี แตกต่างกันแล้วก็มาสามารถซื้อสีที่นี่ได้นี่เป็นขนตาสีสีสีส้มสีเหลืองสีเขียวเนี่ย หรือว่าเราจะต้องการจะปิดคิ้วเห็นไหมตุ๊กตาบางตัวจะไม่มีคิ้วใช่ไหมเราก็มาซื้อสติกเกอร์นี้มาปิดคิ้วได้
ผมเป็นสีๆเลย
นี่ใครที่แบบชอบแต่งคอสเพย์นะครับเราต้องการสีเนี่ยเห็นไหมสีเส้นผมเนี่ยจะมีหลายๆเฉดมากๆเลยเนี่ยเราสามารถมาเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเฉดแบบไหน
อันละพันหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นที่ละเลงสีผมนะครับต้องการจะผมสีอะไรเนี่ยเขาก็จะมีสีให้เลือกอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาละเลงได้เลยแต่งเป็นคอสเพย์ได้สวยงาม
นี่สีม่วงก็มีสีนี่ก็มีสี
เนี่ยสมมุติใครต้องการจะแต่งคอสเพย์แบบนี้เห็นไหมโชว์หน้าอกเนี่ยเราก็ซื้อหน้าอกซิกแพคไปใส่เป็นข้างในได้แล้วก็แต่งแบบคล้ายๆเซเลอร์มูนก็มีนี่
มีซิกแพค
มีหมดเลยนี่เป็นนักเรียนญี่ปุ่นนี่เลยเห็นไหมเนี่ยชุดนี้อันนี้ก็ราคา 3,900 เท่านั้นเองเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักเรียนญี่ปุ่นก็มาซื้อหากันได้ตรงนี้นี่แล้วก็ได้เป็นนักเรียนญี่ปุ่นแล้ว นี่อันนี้คือเป็นชุดกี่เพ้านี่กี่เพ้า อ่ะเมื่อเรามีกี่เพ้าแล้วเราต้องมีอ c เซสซอรี่ พัดขนนกนั่นเองนี่ อันนี้เกิดใครอยากได้ชุดยูคาตะนะครับนี่ก็เป็นชุดยูคาตะของผู้ชายนะครับนี่ราคา 2,000 เยน 1,990 เยนทุกคนอุ้ยถูกมากเลยขนาดนี้ นี่ข้างในเขาก็จะมีเป็นชุดยูคาตะแล้วก็จะมีวิธีการผูกโอบิให้ด้วยนะครับว่าจะต้องผูกอย่างไรเนี่ยด้านหน้าด้านหลังจะเป็นอย่างไรเนี่ย อุ้ยมีหลายสีให้ดูสีแดงสวยอ่ะอุ้ยสีแดงนี่คือเกือบโซเอาแล้วเหลือแค่2ตัวเนี่ย แต่สีแดงสวยมากจริงนี่ แล้วก็มีสีดำนี่อุ้ยสวยจริงๆอันนี้นี่ก็แบบอยากแต่งเป็นแบบมารุโกะจังก็มีนะครับนี่หรือเป็นแบบโคนันก็มีนี่เกิดใครไปปาร์ตี้แล้วแบบต้องการแบบเป็นธีมตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยนะนี่เป็นหงอคงนะนี่เป็นมดแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจ หุ้ยแต่งเป็นใจแอนก็มีนี่ใจแอนแต่งเป็นโนบิตะมีแว่นตาให้ใส่ด้วยอ่ะ หุ้ยเนี่ยอันนี้ชอบเนี่ยแต่งเป็นชินจัง เนี่ยแต่งแบบชุดนักเรียนของชินจังไง นี่แล้วเราก็มีนี้ด้วยมีเป็น slot machine นะครับนี่เขาบอกว่า slot machine เนี่ยคือมีขายเฉพาะสาขากินซ่ากับสาขานี้เท่านั้นนะครับ สมมุติเราต้องการจะเอาเครื่องนี้ไปตั้งที่บ้านแล้วก็อ่ะยกไปเลย ซื้อไปเลยได้ อันนี้ราคา 30,000 50,000 เท่านั้น นี่นะครับเมื่อเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถทำ tax free ได้เราก็มาที่คำว่า tax free เนี่ยเป็น tax free counter นะครับ อันนี้สาขาอาคิฮาบาร่าจะอยู่ที่ชั้น 2 นะครับ เรามาปุ๊บเราก็จะได้ลดอีก 10%ไม่ใช่ลดก็คือเราไม่ต้องเสีย 10%ค่าภาษีนั่นเอง วันนี้บิวซังก็ถ่ายข้างในดงกิโฮเตสาขาอาคิฮาบาร่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้เนี่ยไม่ใช่ร้านนี้สิดงกิโฮเตทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ที่ลดเพิ่ม 5%นะครับ ตอนแรกเราทำภาษีลด 10%ก่อน แล้วได้คูปอง ตามลิงก์ตรงนี้นะครับ ตามตรงนี้ลดเพิ่มอีก 5%นะครับโอ้ถูกแล้วยังลดลงไปอีกนะครับ แล้วสำหรับคนไทยนะครับ ใครที่มี True Wallet นะครับ สามารถ Connect True Wallet เข้ากับ Alipay แล้วใช้ Alipay เนี่ยจ่ายเงินเป็นแบบเป็น cashless ได้ที่สาขานี้เหมือนกันนะครับ ที่ทั่วประเทศของดงกิโฮเทเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บิวซังก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาไปไหนจะไปรีวิวอะไรติดตามตอนต่อไปนะครับ
ドン・キホーテ。